จะพาน้องทองคูณมาเป่าหนังยางแข่งกับพ่อควรนะครับ ดูการเป่าของน้องกันนะครับผมเอาเป่าหน่อยลูกเป่าหน่อยแล้วเป่าหน่อยแล้วเป่าหน่อยแล้วเป่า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  เป่าเลยล่ะเป่าเลย เอาไปแล้วครับคุณครับ ครับหนังยางก็ส่งลงไปแล้ว ครับ นู่นนะหนังยางอยู่นั่นน่ะ ครับนี่ครับเป่าลงตรงนั้นนะครับผมเอาต่อไปพ่อควรครับพ่อควรเป่าครับใครจะชนะนะครับผม นี่นะครับ โอ้ยังไม่ได้กินครับยังไม่ได้กินกันครับผม เอาไหนหนังยางของเราครับโอ้ยหนังยางก็เล็กๆครับผมเอาเอาเอาตาช้างเราบ้างครับตาช้างจับมือเป่าเลยครับ
เป่า อืมเป่า เป่านี่นี่นี่เป่า เป่าเออเป่า เป่าแล้วเป่า เป่า เป่าแรง
ไม่ออกครับผมไม่ออกไม่ออก
เป่า เป่า
ไม่ออกครับ
เอ้ย
โอ้มานี่เลยครับโอ้โหมาไกลเลยครับโอ้โหครับยังไม่มีใครชนะครับต่อไปตาพ่อควรครับผมโอ้โห เล่นอะไรกันครับพ่อควรของเราครับผมเอาใครจะชนะทองคุณอย่ารีบไปไหน โอ้ยังครับอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้ครับเอาตาช้างครับตาช้างครับ ถ้าใครชนะมีรางวัลครับถ้าช้างชนะก็จะให้รางวัลนะครับผม
มาละ
ถ้าช้างชนะให้ก็เอากล้วยไปกินเลยครับ
ไปคุณเป่า
อยู่ไกลจังเลย
เป่าแล้ว เป่า
เอาทองคุณเป่าแล้วลูกเป่าแล้วลูกเป่าแล้วลูก
เป่านั่นนี่
เป่าไม่มาครับเป่าไม่มา
เป่า
เอา
เป่า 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 หาเหลี่ยมอยู่ครับหาเหลี่ยมอยู่ครับเป่าแล้ว เป่า เป่า เป่าวะหาเยอะมาจะได้เป่า เป่าแล้ว
เอาดูน้องทองคูณครับจะเป่าแล้วครับเป่าหน่อยครับเป่าหน่อยแล้วลูก
เป่า เป่า เป่า
โอ้ มานี่เลยครับ
เป่า
ยังไม่ได้กินครับเอาต่อให้น้องทองคูณเป่าสองรอบเลยครับเอา
เป่า
เอา
อุ้ย
ยังไม่ได้กินครับยังไม่ได้กินตาพ่อควรครับตาพ่อควร สงสัยทองคูณเราจะได้กินกล้วยหรือไม่นะครับวันนี้เนาะ ถ้าพ่อควรชนะพ่อควรจะได้อะไรเนาะนี่ โอ้ยังยังยังครับยังครับเอาตาน้องช้างครับตาน้องช้างครับ ยังไม่ได้กินเลยนะครับนี่นะครับผมยังยังนะครับผมยังนะครับ เอาติดตามครับ
อ่าไปเป่าแล้ว
คนละสามสี่วงแล้วครับต้องคุณเป่าดีๆลูกเป่าดีๆไม่ต้องเคาะลูกไม่ต้องเคาะ
เป่าเป่า กินมาเป่า เป่า
เอาเฮ้ย ทองคูณจะกินยางๆครับผม
เป่า เป่า
ดูกันครับดูกันครับดูน้องทองคูณครับจะเป่าหรือจะเคาะวันนี้ครับ
เอาเร็ว เอา
กระเถิบเข้ามาใกล้ๆแล้วครับกระเถิบเข้ามาใกล้ๆแล้วครับเป่าหน่อยลูกเป่าหน่อยลูก
เอา เอา เอาเออ
เอาลงมาแล้วครับโอ้โหเป็นไปได้ครับโอ้โหทองคูณชนะพ่อควรครับผม โอ้โหครับเอาให้รางวัลหน่อยครับเอาผลไม้ให้สักตะกร้าหน่อยครับผม โอ้โหทองคูณครับโอ้โหทองคูณเราทำได้ครับสวัสดีครับวันแล้วสวัสดีครับ
ขอบคุณครับยังสวัสดีครับยังสวัสดีครับ
เสียงรอๆนะครับเอาให้รางวัลน้องก่อนแล้วน้องชนะนะครับใน รอบนี้นะครับผม หลังจากเป่ายางเสร็จก็จะให้น้องทองคูณนวดพ่อควรนะครับเห็นพ่อควรว่าไปตัดอ้อยมาแล้วเหนื่อยครับเดี๋ยวจะให้นวดนะครับผมนวด ให้น้องทองคูณนวดให้นะครับเอาครับตอนนี้ก็
นวดสวยแล้ว
น้องช้างของเราจะนวดนะครับหลังจากที่พ่อควรเราว่าไปตัดอ้อยเหนื่อยเอาทองคูณนวดหน่อยเอาแรงๆเลยลูก
นวดสวย
เอาแรงๆเอาอย่าไปแกล้งควรนะลูกเอาแรงๆเลยเคาะหัวหน่อยลูก
นวดสวย นวดสวย
เอาโตโตนี่นี่เป็นยังไงครับได้แรงไหมเอาขาหน่อยลูกขาหน่อยมาทางขาหน่อยแล้วลูก
สวย ขาเบียนมาเบียนมาเบียนมาขามา
เอานวดขาด้วยนวดขาด้วยอย่าไปถูกไข่นะลูกนะอันตรายเดี๋ยวจุกไข่นะลูก
ขาขา เบียนมา เบียนมาขามา
อ่าวันนี้นะครับก็ก่อนจบคลิปก็ฝากกดกระดิ่งสับตะไคร้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเวลามีคลิปดีๆจะได้มีการแจ้งเตือนครับกับช่องน้องทองคูณครับสวัสดีครับ
เบียนมาขามา เบียนขามา ขาน่ะ ขา